สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำไม้ห่อผลไม้นะครับ ก็จะเป็นห่อทั้งมะม่วงนะครับ ฝรั่งนะครับได้หมดทุกอย่างนะครับ โดยที่อุปกรณ์ของเรานะครับก็คือ ใช้ท่อนะครับสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ก็ใครมี อ่าสี่หุ่นก็ใช้สี่หุ่นนะครับ หรือมีหกหุ่นก็ใช้หกหุ่นได้นะครับ อ่าส่วนท่อ พี วี ซี นะครับ ที่ตัดมาขนาดสี่นิ้วนะครับ ก็จะทำการเจาะรูนะครับ ตรงนี้สี่รูครับ เพื่อที่จะ เอาไว้ล็อกติดกับ ไม้ของเราลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับทั้งข้างหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ไม้เรานะครับ ก็จะเจาะที่ปลายไม้หนึ่งรูนะครับ วิธีการทำครับเราก็จะใช้ลวดนะครับ มาทำการ ผูกนะครับ ให้เขาติดกับไม้ลักษณะนี้นะครับ ก็ ให้เหลือบริเวณนี้นะครับ ช่องว่างครับ เพื่อ อตอนที่เราจะ ทำการใส่ถุงเราจะได้เอาถุง คลุมลงมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เลยมานิดนึงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากใช้ลวดผูกนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ ถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ใครจะใช้สกรูยิงก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ลวด หรือใช้ cable tie รัดก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ นี่ครับมาถึงขั้นตอนต่อไปครับ เราจะใช้เชือกนะครับร้อยจากรูด้านหลังนะครับ ร้อยให้ทะลุมานะครับ แล้วก็เอามาสอดใส่ด้านในนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการผูกปมไว้ ก็แนะนำนะครับ เชือกตรงนี้นะครับ ก็ให้เป็นเชือกไนล่อนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเชือกผ้าครับ เวลาเราดึงนะครับ เขาก็จะไม่รูดขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ เวลาเราดึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับมาดูกลไกของการทำงานนะครับ ก็คือเชือกเราอยู่นี่ อ่า ถ้าเราต้องการที่จะใช้งานครับ เราก็จะดึงเชือกมานะครับ ไว้แบบนี้นะครับ จากนั้น ใช้หนังยางนะครับ รัดเชือกเราไปนะครับ อ่า รัดให้อ้อมไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับนำถุงนะครับที่เราตัดก้นนะครับ เราต้องตัดก้นนะครับเผื่อ อ่าน้ำฝนอะไรเข้าไปนะครับ จะได้ไหลออกได้นะครับ นี่ครับแล้วก็ ถุงเรานะครับทำลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราจะห่อผลไม้นะครับเราก็ดึงเชือกนะครับ เดี๋ยวเชือกก็เป็นตัวดึงหนังยางนะครับออกมานะครับ ดึงนะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับ หนังยางเรานะครับก็ หลุดแล้วก็ รัดนะครับ มะม่วงของเรานะครับลักษณะนี้นะครับ ก็ไปลงหน้างานจริงกันเลยนะครับครับเราก็มาทำการห่อที่ต้นมะม่วงเลยนะครับ นี่ครับก็ทำการห่อนะครับเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงเชือกนะครับ นี่ครับแล้วก็ห่อมะม่วงของเราได้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งาน ง่ายนะครับแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ก็แค่ใช้ ตัวนี้นะครับท่อ พี วี ซี นะครับ ครับก็เมื่อกี้นะครับที่ทำก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับตอนนี้ก็ เอามะม่วงครับมาแขวนมาห้อยไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับขั้นแรกเราก็สวมเข้าไป นะครับในลูกมะม่วงนี้ครับจากนั้นก็ทำการดึงสายนะครับสายเราก็จะหย่อนลงมาแบบนี้ครับ เวลาดึงนะครับสายก็จะทำการดึง หนังยางไปนะครับเพื่อที่จะไปรัด นี่ครับลักษณะนี้นะครับ ก็รัด เป็นอุปกรณ์ห่อผลไม้นะครับ ที่สูงโดยที่เราไม่ต้องขึ้น ไปทำการ ห่อโดยตัวเองนะครับเราใช้ไม้นะครับก็ทำมาจากท่อ พี วี ซี นะครับลักษณะนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ